ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปุญขอแนะนำคอร์สติว บุคคลพลเรือน สอบเข้ารับราชการเพื่อเป็นนายทหารสัญญาบัตรในส่วนของกองทัพบก ตอนนี้เราจะมาดูโครงสร้างของคอร์สติวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถมีโอกาสที่จะสอบผ่านในภาควิชาการเข้าสู่รอบต่อไป เรามาดูวัตถุประสงค์หลักก่อน วัตถุประสงค์หลักของคอร์สติวเนี้ยเน้นการฝึกตามหลักการเพื่อสร้างความเข้าใจกับการทำปัญหาสอบอย่างเร่งรัด เป็นการติวเร่งรัดกับการเตรียมตัวระยะสั้น คอร์สติวต้องการให้ผู้ติวสามารถไปรับมือกับปัญหาสอบซึ่งอยู่ตรงหน้า สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ในการสอบจริง ด้วยการฝึกตามหลักการนะครับ ใช้คำว่าตามหลักการนะครับ ตามหลักการก็หมายถึงว่าเข้าใจหลักการทำข้อสอบแบบนี้เพียง 1 ข้อถึง 2 ข้อ เวลาไปเจอข้อสอบในลักษณะเดียวกัน สามารถที่จะรับมือได้เลย ใช้หลักการเดียวกัน ไม่ใช่เป็นการอ่านท่องจำข้อสอบนะครับ ตรงนี้เราจะมาดูเทคนิคการทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษ อย่างรวดเร็วนะครับ ตามหลักการนะครับ ลองนึกสภาพดูถ้าเราไม่เข้าใจหลักการเลยเนี่ย อันดับแรกเราก็จะต้องมานั่งแปลกันก่อนเลยนะครับ โปรแกรมเมอร์นะครับ ตรงนี้เราก็จะยิ่งทำให้เราเสียเวลา เพราะฉะนั้นหลักการทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษในลักษณะนี้อันดับแรกก่อนชำเลืองตาดูที่คำตอบก่อน A and the blank blank ที่แปลว่าปล่อยว่างเอาไว้ไม่ต้องเติมอะไร ตรงนี้เราจะรู้ทันทีเลยว่าเขากำลังจะทดสอบเราในเรื่องของ article ก็คือคำนำหน้านาม เพราะฉะนั้นคำที่เหมาะสมที่จะอยู่หน้าคำนาม ข้อนี้คำนามโปรแกรมเมอร์ โปรแกรมเมอร์เป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจากหลักการเนี่ยบอกไว้ได้เลยว่าคำนำหน้าคำนามที่เป็นอาชีพนะครับ เกี่ยวกับอาชีพ ใช้ A หรือ an เท่านั้น A ก็คือ a programmer an ถ้าเป็นสระ สระก็ตามด้วย A E I O U เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ2ข้อ1นะ a programmer ต่อไปนะครับ ข้อนี้ขึ้นมาอีกแล้ว ปุ๊บคำตอบขึ้นมาเหมือนข้อเมื่อสักครู่เลย A and the แล้วก็ blank หาคำนามก่อนเลยไม่ต้องแปลเลยข้อสอบจำพวกนี้จำพวก article ทำได้เร็วมากถ้าเรารู้จักคำนามแล้วเราจะรู้เลยว่า housewife house ที่แปลว่าบ้าน wife ที่แปลว่าภรรยา ภาษาไทยก็คือแม่บ้านนะครับ มาเรียนี่คือชื่อของคนเป็นแม่บ้าน ใช้อะไร A and the blank the นี่ตัดทิ้งเลย blank เนี่ยตัดทิ้งต้องใส่ A หรือ and เท่านั้นไม่ได้เป็นสระนะครับ ตอบข้อ1นะครับ เหมือนกัน my father is engineer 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 ก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เป็นพยัญชนะเป็นสระนะเพราะว่าอะไร มีตัว e ไงสระก็คือ a e i o u นำหน้าต้องตอบ and เท่านั้น ข้อนี้ตอบข้อ2เห็นไหมครับ นี่คือหลักการฝึกและทำวิชาภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ในเบื้องต้น ครับตรงนี้เรามาดูวิชาภาษาไทย จากหลักการนะครับที่ติวไว้ในห้องติวติวไว้แบบกระชับและสั้นๆคำถามข้อนี้นะครับ ข้อใดมีคำผสม เพราะฉะนั้นวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยให้ดูที่คำตอบ จะเป็นตัวบอกใบ้ให้เราว่าเขากำลังทดสอบเราเรื่องอะไร แต่สำหรับวิชาภาษาไทยเนี่ยให้ดูที่ตัวปัญหาสอบเลย เขาจะถามเราตรงๆเลย ข้อใดมีคำประสม แสดงว่าเขากำลังทดสอบเราในเรื่องของการเพิ่มคำในภาษาไทย การเพิ่มคำในภาษาไทยก็จะมีคำซ้อนคำซ้ำคำผสม เพราะฉะนั้นจากหลักการที่อาจารย์ให้ไว้ในห้องติวคำผสมจะต้องเป็นคำที่ทำไม ไม่เหมือนกัน ไม่คล้ายกัน ไม่ตรงกันข้ามกันนะครับ แต่เมื่อนำมารวมกันแล้วเนี่ยจะต้องได้ความหมายใหม่ แค่นั้นเองหลักการแค่นี้ เพราะฉะนั้นในห้องติวเนี่ยฝึกทำมากๆ 3-4 ข้อ เราจะเริ่มจับทิศจับทางได้ หลักการทำข้อสอบข้อนี้ก็คือ เขาถามว่ามีคำผสม เพราะฉะนั้นต้องทำไม ต้องหาข้อที่ไม่มีก่อนเลยนะครับ ดูข้อแรก เปิดเผยเป็นคำอะไรคำซ้อนเห็นไหมคำว่าเปิดกับคำว่าเผยความหมายทำไมกัน ใกล้เคียงคล้ายกันละไม้คล้ายกันเผยให้เห็น เปิดให้เห็นนี่คือคำซ้อน ลักษณะของคำซ้อนคือจะคล้ายกัน ต่อไปข้อ2คำว่าดูแล เหมือนกันไหมดูกับแล แลก็แปลว่าการดู ดูก็แปลว่าการดู ข้อนี้ก็ตัดทิ้ง เพราะว่าเป็นคำซ้อน นะครับ ต่อไปข้อ 3 บ้านเรือนความหมายเหมือนกันเลยบ้านก็คือที่อยู่อาศัย เรือนก็คือที่อยู่อาศัย เมื่อนำมารวมกันแล้วความหมายก็ไม่เปลี่ยนนะครับก็ยังอยู่ในโครงสร้างความหมายเดิม ต่อไปข้อที่ 4คำว่าตู้เย็น นี่แหละคือคำผสม ตู้ก็คือ อะไรอะ กล่องชนิดหนึ่งที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเย็น คืออะไรความเย็น เมื่อเอาตู้กับเย็นมารวมกันแล้ว ได้อะไรได้ความหมายใหม่ ก็คืออุปกรณ์ทำความเย็นชนิดหนึ่ง นะตู้เย็นเนี่ยคือคำผสมผสมแล้วเกิดความหมายใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นคำผสมเป็นการสร้างคำในภาษาไทยที่นำคำมูลที่มีความหมายต่างกันตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกันแล้วเกิดความหมายใหม่ตู้เย็นก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนั่นเอง ไม่ยากนะครับนี่คือหลักการติวน้องเข้าใจหนึ่งข้อแล้วเนี่ย ต่อไปข้อใดไม่มีคำที่มาจากภาษาเขมรเพราะนั้นคำยืมต่างประเทศเนี่ยในสนามสอบจะเจอเยอะมากเราจำเป็นจะต้องฝึกเพื่อโอกาส บาลีสันสกฤตเขมรสมาสนธิ น้องเข้าใจเรื่องพวกนี้น้องมีคะแนนเป็นกอบเป็นกำเลย ต่อไปรูปแบบการติว จะเป็นการติวแบบออนไลน์ นะครับทางช่องทาง Facebook หลังจากที่น้องๆได้ไปฝึกกันมาแล้วในทุกๆวันพุธตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มอาจารย์ก็จะทำการนัดผ่านกลุ่มไลน์เพื่อสอบประเมินผล ด้วยโปรแกรมการสอบระบบพิเศษ ซึ่งเป็นจุดแข็งของคอร์สติวนี้ เครื่องมือการติว สำหรับในคอร์สติวนี้เครื่องมือจะประกอบไปด้วย 1. คู่มือแนวข้อสอบ นะครับ1เล่ม 2. ห้องติวออนไลน์จำนวน2ห้อง 3. กลุ่มไลน์ เพื่อแบ่งปันเทคนิคสำคัญและการนัดหมายต่างๆการติวสดการสอบก็ดี และ 4. เครื่องมือการฝึกทำข้อสอบรูปแบบใหม่ ซึ่งจะไม่ทำให้ผู้เข้าสอบเกิดความ น่าเบื่อหรือว่าเหนื่อยล้า นะครับเป็นเครื่องมือที่ฝึกแล้วสนุกฝึกแล้วได้ความรู้ อันนี้คือจุดแข็งเลย วิธีการฝึก จะเป็นการฝึกแบบเร่งรัด นะครับสำหรับคอร์สติวบุคคลพลเรือนสอบเพื่อเป็นนายทหารสัญญาบัตร คอร์สติวนี้ จะเน้นการติวในวิชาบังคับ ก็คือวิชาพื้นฐานทั่วไปเป็นหลัก นะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ นะครับ จะมีคะแนนวิชาละ60คะแนน และวิชา ความรู้รอบตัวและความรู้ทางทหาร วิชานี้นะครับวิชาทางทหารเพิ่มขึ้นมาใหม่ ความรู้รอบตัวและวิชาทางทหารจะมีคะแนน80คะแนน ซึ่งรวมแล้ว วิชาบังคับพื้นฐานทั่วไปจะมีคะแนนรวมทั้งสิ้น200คะแนนที่กรมยุทธศึกษาทหารบกเตรียมไว้ให้ ทางคอร์สติวจะเน้นติวในวิชาบังคับ พื้นฐานเป็นหลักนะครับ อันนี้แจ้งให้เข้าใจก่อน สำหรับวิชาเฉพาะกลุ่มตำแหน่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6กลุ่ม7ทางคอร์สก็จะมีแนวข้อสอบ มาเสริมให้ นะครับนำไปใช้ศึกษาเพิ่มเติม คู่ขนานกับความรู้พื้นฐานเดิม ของผู้สอบที่ได้ผ่านการศึกษา นะครับในสาขาคุณวุฒิที่ได้ลงสมัครสอบในระดับอุดมศึกษามาแล้ว แนวข้อสอบมีไว้ให้เพื่อเติมเต็มเป็นอีกทางเลือก นะครับอีกทางเลือกหนึ่ง ส่วนการติวหลักนะครับจะเป็นการติววิชาบังคับพื้นฐานทั่วไป200คะแนน ในรอบแรกเนี่ยวิชาเฉพาะกลุ่มตำแหน่ง จะเป็นแค่ระดับพื้นฐานเท่านั้นนะครับไม่ได้ยากอะไรมากมายน้องก็นำคะแนน2กลุ่มวิชาเนี่ย มารวมกันแล้วพาตัวเองผ่านรอบแรกให้ได้เดี๋ยวโอกาสก็จะกลับมาเสมอภาคกันในการทดสอบร่างกายในการสัมภาษณ์ในการสอบติดจิตเวช ตอนนี้ในลำดับขั้นตอน ในการฝึก นะครับ วิธีการฝึกดีกว่าจะฝึกแบบไหน หลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าเนื้อหาในคอร์สเนี่ย ในห้องติวมีจำนวนมากเลยเป็นโอ้โห10 ชั่วโมงเลยนะครับ ค่อนข้างมาก และต้องใช้เวลานานมากในการเข้าศึกษาพอสมควร เพราะฉะนั้นสนามสอบเนี่ยเวลากระชั้นชิดมาก นะครับการฝึกแบบเร่งรัด ทางคอร์สจึงออกแบบระวางระบบติวไว้ให้ฝึกนะครับ จะฝึกใน2ระดับ นะครับเพื่อความเร่งรัดแต่2ระดับเนี้ยจะเกิดประสิทธิภาพ อย่างสูงสุดเลย ระดับที่1หรือว่าเลเวล1ฝึกตามคำแนะนำนะครับของอาจารย์ เริ่มจากวิชาภาษาไทย สำหรับวิชาภาษาไทยเนื้อหาขอบเขตค่อนข้างจะกว้าง นะครับทุกหัวข้อสามารถถูกนำมาใช้ออกสอบได้ทุกมิติ ถ้าเราจะฝึกแบบจริงจังอ่ะม.4 ม.5 ม.6 มหาวิทยาลัยโอ้โหใช้เวลานานมากนะครับซึ่งไม่ทันแน่นอนจะสอบ เพราะฉะนั้นอาจารย์ ก็ได้ออกแบบร่นระยะเวลาสร้างระบบทางลัด มาให้ นะครับโดยการรวบรวมแนวข้อสอบหัวข้อสำคัญสำคัญ ย้อนหลังนะครับ ที่มักออกสอบเป็นประจำเนี่ยไอ้ข้อสอบที่ชอบออกสอบเป็นประจำเนี่ยเฉพาะสนามสอบนี้โดยเฉพาะ นะครับตามหัวข้อที่ปรากฏเลยเนี่ย นะครับมาสร้างเป็นแบบฝึก วิธีก็คือ เราจะฝึกแบบคัดลอก ที่เรียกว่าสอบและตอบ น้องก็เปิดไฟล์ข้อสอบตามภาพขึ้นมาเนี่ยนะครับข้อสอบรวมวิชาภาษาไทยชุดพิเศษเนี่ยเปิดขึ้นมาเลย จะเห็นว่ามีคำถามมีคำตอบแล้วก็มีคำอธิบายที่เฉลยไว้ละเอียดมากเลย ไอ้ครั้นจะอ่านอย่างเดียวมันก็จำไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสอบและตอบในเวลาเดียวกัน สแกน QR code นะก็จะเป็นข้อสอบในชุดเดียวกันเลย อันดับแรกน้องอ่านข้อสอบแล้วก็อ่านเฉลยและจากนั้นแต่ต้องอ่านอย่างมีสมาธินะครับไม่ต้องรีบเพื่อสร้างระบบการจดจำ แล้วก็ไปเลือกคำตอบในห้องสอบแค่นี้น้องก็ตอบถูกแล้วและก็ได้ความรู้ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจะเห็นภาพของ หลักการนะครับหลักการหมายถึงว่าเหตุผลอ๋อทำไมข้อสอบข้อนี้เขาถึงตอบแบบนี้ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นความคาดหวังของการฝึกแบบนี้ ต้องการให้ผู้เข้าสอบสามารถเข้าใจหลักการ โดยเลือกตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกได้เป็นก่อนกขคงกไม่เกี่ยวตัดทิ้งงองูไม่เกี่ยวตัดทิ้งเห็นไหมครับ ตัวเลือกเมื่อเหลือน้อยลงแล้วโอกาสที่จะเลือกข้อถูกก็มีมากขึ้น นี่คือสิ่งที่คอร์สติวออกแบบไว้ให้ และเช่นกันสุดท้าย อาจจะโชคดีได้ไปเจอข้อสอบข้อนี้ในสนามสอบจริงไอ้นั่นก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับในตรงนี้ เช่นกันหากต้องการความแม่นยำให้มากขึ้น น้องก็สามารถเข้ามาสอบซ้ำได้ จะกี่รอบต่อกี่รอบจนเราคิดว่าเราควบคุมมันได้แล้ว ในรอบที่2รอบที่3รอบที่4เราอาจจะไม่ต้องอ่านเฉลยแล้วก็ได้เพราะเราเริ่มเข้าใจหลักการแล้ว และนี่ก็คือขั้นตอนของการ ปรับพื้นฐานฟื้นฟูความรู้เดิม ต่อไป เราก็ยกระดับการฝึกด้วยการทำข้อสอบด้วยโปรแกรมรูปแบบใหม่ตามภาพที่ปรากฏ โปรแกรมนี้นับว่าเป็นจุดแข็งของการติวเลย เพราะมีประสิทธิภาพมาก นะครับ จะช่วยให้เราพัฒนาวิเคราะห์คำตอบได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าการสอบจะเป็นการสอบแบบจับเวลา เราจะมาตอบช้าไม่ได้ เราจะมานั่งเดาก็ไม่ได้ เราจะต้องเข้าใจหลักการตัดคำตอบทิ้ง เสมือนอยู่ในสนามสอบจริงเลย นะครับ จากแบบฝึกหัดที่ผ่านมา ก็จะเป็นเสมือนภูมิคุ้มกัน ให้เราสามารถทำข้อสอบในเครื่องมือชุดพิเศษเนี่ย ได้อย่างมีหลักการและรวดเร็ว ซึ่งแนวข้อสอบในเครื่องมือเนี่ยจะมีเยอะมากๆเลย รวมๆแล้วครึ่งพันหลายร้อยข้อ แต่น้อง จะไม่รู้สึกเบื่อหรือเหนื่อยกับการฝึกเลย แต่ในทางกลับกัน จะมีความสุขและความสนุกคู่ขนานกันไป และต่อไปตำราที่ได้รับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคอร์สติวไม่ได้เน้นแค่ขายข้อสอบในตำราที่จะฝึกแต่ตำราตรงนั้นยังไม่พอกับการสอบแข่งขัน ต่อไปก็ฝึกทำข้อสอบในตำราที่ได้รับ ในนั้นก็จะเป็นค่อนข้างเรื่องยากที่ค่อนข้างจะออกสอบเป็นประจำ ยกตัวอย่างเช่น การสะกดคำการอ่านคำ คำราชาศัพท์เห็นไหมน้องเข้าไปฝึกในตำราน้องจะ วิเคราะห์แยกแยะคำตอบได้เป็นเลย นะครับ ซึ่งมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการอ่านแค่แบบท่องจำถามแบบนี้ตอบแบบนี้ แบบไม่เข้าใจหลักการ เพราะจริงๆแล้วเมื่อเข้าสู่สนามสอบจริง น้องจะไม่สามารถแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้เลย ถ้าน้องอ่านฝึกแบบมิติสั้นๆ ถามข้อนี้แล้วตอบแบบนี้ ก็คืออ่านแบบแค่ท่องจำ นี่อาจารย์ฝึกให้เข้าใจหลักการนะครับ และความรู้จะติดตัวน้องตลอดไป ไม่ว่าน้องจะไปสอบที่ไหนต่อที่ไหนน้องไม่ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลย พื้นฐานน้องแน่นและแข็งแรง ด้วยแบบฝึกชุดนี้ ต่อไปวิชาภาษาอังกฤษ หลายๆคนยังไม่มีความมั่นใจ หลายๆคนไม่เก่งภาษาอังกฤษเพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้ใช้งานมัน นะครับ เหมือนกันน่ะ ไม่ใช่เราคนเดียวหรอก คนอีกมากมายก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ อย่าไปท้อแท้ เพราะฉะนั้นวิธีการฝึกวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย อันดับแรกเข้ามาในห้องติวเลเวล1 ฝึกตามหัวข้อที่ทางอาจารย์จัดไว้ให้ เพื่อฟื้นฟูปูพื้นฐาน เริ่มจากการชมวิดีโอนี่เลยนะครับ จะเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญ เป็นการปูพื้นฐานที่สำคัญมากให้น้องมีความ รู้ที่แท้จริง นะครับ ภาษาอังกฤษของน้องจะพัฒนาแบบก้าวกระโดด ดูวิดีโอเสร็จไม่ยาวมากนะครับ แล้วก็ทำการสอบประเมินผลหลังติว สแกน QR Code แล้วก็ดูคะแนน ถ้าคะแนนยังน้อยไป แสดงว่าเรายังมีความเข้าใจไม่ถ่องแท้ ก็กลับไปฝึกซ้ำ แล้วก็สอบใหม่ รวมถึงสลับมาสอบด้วยโปรแกรมพิเศษแบบกรอกตัวเลขเข้าไปนะครับสลับไปสลับมา ทำไปสัก 3-4 วันน่ะน้องจะเริ่มจับทิศจับทางเห็นภาพแล้ว จากนั้น ยกระดับเข้าสู่ห้องติว ระดับ 2 ก็คือเลเวล 2 ในนั้นก็จะมีวิดีโอติวเจาะข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษ รวมไว้หลายตอนเลย จะเป็นการติวแบบอธิบายละเอียดมาก แต่น้องจะต้องมีพื้นฐาน ต้องรู้จักหน้าที่ของคำซะก่อน คำนาม คำสรรพนาม นะ adverb adjective คืออะไร ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าในห้องติวเขาจะพูดเป็นภาษาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดน้องไม่ผ่านในเลเวล1มาน้องจะงงเลย เฮ้ย และ adverb มันมีหน้าที่อะไร adverb ขยายอะไร ขยายกริยา หรือขยายคำนาม adjective เป็นยังไง conjunction preposition เห็นไหม อาจารย์ปูพื้นฐานแบบนี้แต่ไม่นานน้องเริ่มเข้าใจจับทิศจับทางได้น้องเข้ามาเลเวล2นะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกจากห้องติวที่1เนี่ยจะเป็นเสมือนภูมิคุ้มกัน การยกระดับมาฝึก ก็จะไม่ทำให้น้องงงนะครับในระดับที่ 2 และในห้องติวที่ 2 หรือเลเวล2เนี่ย มีคลังข้อสอบจำนวนมากเลยเห็นไหมครับภาพที่ปรากฏเนี่ย เป็นการฝึกสอบจำนวนมากเลย ความรู้รอบตัวในมิติที่ทางทหารชอบมักนำมาออกเศรษฐศาสตร์กขมีแนวข้อสอบไว้ให้เยอะแยะเลย นะครับ ถ้าแบบใช้กรอกรหัสก็กรอกรหัสลงไปในโปรแกรมได้เลย ต่อไปวิชาสุดท้ายวิชาทางทหารและวิชาความรู้รอบตัว มิติของคำว่ารอบตัว มันก็กว้างมากๆ อย่างที่เราเข้าใจคำว่าความรู้รอบตัว เพราะฉะนั้นเราจะต้องโฟกัสหัวข้อ ที่เราจะฝึกให้เป็น มิฉะนั้นมันก็จะหวานออกไปไกลมาก ก็จะเสียเวลาไปกับการฝึกวิชาความรู้รอบตัวจนกินวิชาอื่นๆนะครับ วิชาความรู้รอบตัวเป็นวิชาที่ใช้การท่องจำ เพราะฉะนั้นเครื่องมือการฝึกรูปแบบใหม่ในห้องติวเนี่ย เป็นเครื่องมือที่เหมาะสมที่สุด เปรียบเสมือนทางลัดนะครับ ทางลัด ที่จะช่วยให้น้องมีคะแนนเป็นกอบเป็นกำสามารถทำข้อสอบจำนวนหลายร้อยข้อได้ในเวลาสั้นๆนะครับ ข้อสอบพวกนี้เป็นข้อสอบที่ในมิติสนามสอบจะนำมาใช้ออกเป็นประจำ และสุดท้าย การติวสดและการสรุป การสอบประเมินผลในทุกๆวันพุธ อาจารย์ก็จะนัดผ่านกลุ่มไลน์อาจารย์ก็จะติววิชาทางทหารให้ และก็จะปิดท้ายด้วยการสอบประเมินผลวิชาพื้นฐานภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะครับ และทั้งหมดก็คือรูปแบบของคอร์สติวที่จะสร้างความเชื่อมั่นในการเข้าสู่สนามสอบให้แก่น้องๆนะครับ ให้กับน้องๆทุกๆคนบนนิยาม มีความรู้เพื่อไปรับมือได้อย่างมั่นใจ นะครับ